ขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้ใจครับผมไม่ได้มาดูรถนะครับผม ก็ให้สไลด์ส่งให้เลยนะครับ คุยกันสองคำบอกชอบถูกใจ พี่สไลด์ให้ผมหน่อยโอเคจัดไปครับผมโอนเงินเต็มจำนวนนะจัดให้ครับผมขอให้น้องโชคดีมีชัยนะผมขับขี่ปลอดภัยนะครับ ลูกค้าร่ำรวยแล้วขอให้รวยรวยรวยยิ่งขึ้นไปนะครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆนะ นี่คือ ฟอร์ดมัสแตง นะผมตัวเปิดประทุนนะผมรถเจ้าของเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับคันนี้ ชุดแต่ง จี ที สามห้าศูนย์ นะครับ เฉพาะชุดแต่งนี้ก็ต้องมี สี่ห้า แสนแล้วนะ อ่าสวยๆเลยครับผมคันนี้นะ ขอบคุณน้องลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอรถคันนี้นะฮะพาไปท่องเที่ยวนะครับผม ขับขี่ไปไหนนะครับ ก็มีแต่คนเหลียวมองนะครับว่าสวยจริงนะครับคันนี้ เฮงเฮงรวยรวยนะน้องนะ ขอบพระคุณมากๆครับผม คนอีกครั้งหนึ่งนะผมตัวจริงคนจริงนะผมไม่ลำฮะ สไลด์ส่งทันทีอ๋อเนี่ยรถสไลด์รถสไลด์มาแล้วรถสไลด์มาแล้วรถสไลด์มาแล้วฮันแน่ครับผม ขอบคุณครับ